สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตชายเน้นไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา สามพันสี่ร้อย บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สามสิบ บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายเน้นไซส์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เน้นไซส์ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นผ้า cotton ค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
ลูกค้าค่ะใครชอบขายงาน oversize
ค่ะ
ใครชอบขายไซส์ใหญ่
ค่ะ
ใครชอบชอบขายเชิ้ต
ขายออกมาค่ะ
ได้ ช่วยหน่อย ช่วยนิดนึง
ขายออกมาค่ะ
ใครชอบขายเชิ้ตลูกค้าจ๋าเอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริมได้เลย
ค่ะ
ขายอยู่แล้วก็ไปค้าไปเสริมได้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อเชิ้ตชายไซส์ใหญ่ของเราลูกค้าจ๋าใครที่ชอบไซส์ใหญ่ๆ ลูกค้าจ๋าแนะนำงานตัวนี้ได้ ราคาสุดคุ้มค่ะ สินค้าราคาประหยัดก็ว่าได้ ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาท สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ซื้อเซ็ตสิบกระสอบลูกค้าจ๋าเซ็ตสิบกระสอบเราแถมให้เลยฟรีๆอีกหนึ่งกระสอบลูกค้าค่ะแถมไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งกระสอบนะคะในราคา
ค่ะ ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าแถมไปเลยนะคะสุดคุ้มจริงๆต้นทุนลดลงไปอีกปกติต้นทุนก็ถูกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถูกลงไปอีกนะคะพี่นางค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะหรือว่าค้าค้ากันได้นะคะลูกค้าจ๋ากับสินค้าราคาประหยัดนะคะลูกค้าขาค้ากันให้ครบสิบกระสอบนะคะได้แถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า สามสิบ บาทได้โอนาวีค่ะ สามสิบ บาทได้ยูนิโคค่ะ สามสิบ บาทได้หลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแบรนด์บางตัวไม่เป็นแบรนด์ หรือบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ ก็มีติดมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าก็มีติดมานะคะใครที่สนใจ
ใช่ค่ะ
ซีเอฟ ได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าค่ะเน้นไซส์ใหญ่เน้นไซส์ใหญ่ขายผู้ชายก็ได้ขายผู้หญิงก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าบางท่านเอาไปทำเป็นทรงแฟชั่น
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะไปตัดตรงเอวก็มีไปแต่งทรงก็มีนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าได้หลากหลายนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้หลากหลายแล้วแต่จะใส่เลยหรือว่าจะใส่เป็น oversize แบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่เป็น oversize เฉยๆก็ได้นะคะแนะนำเลยค่ะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้
ใช่ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสามสิบ บาทได้โอนาวี สามสิบ บาทได้เชฟ สามสิบ บาทได้หลากหลายแบรนด์ อยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหางานไซส์ใหญ่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำตัวนี้ได้ เชิ้ตชายไซส์ใหญ่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีติดมาแขนยาวมีติดมา แขนสั้นแขนยาวเนาะ
อ่ะ
<laughs> ชิว่ามีติดมาว่าสัน
<laughs> รวมค่ะแขนสั้นแขนยาวค่ะคะมาเลยค่ะเนื้อพงเนื้อผ้านะคะลูกค้าค่ะแต่ส่วนใหญ่เน้นเป็นผ้าคอตตอนนะอย่างที่น้ำแจ้งนะคะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องงานบงงานแบรนด์ก็มีค้ามาส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์บ้านเขาเนาะจะเป็นแบรนด์บ้านเขานะคะลูกค้าต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยตัวนั้นเลิศจัง
อันนี้อะไรนะคะโปโลขับค่ะอ่ารบกวนเช็คสัญญาณมายังคะ
ละ มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าค่ะ
มาแล้ว เอ๊ะน้ำไม่ได้จ่ายเน็ตหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับหนูนะ
น้ำไม่ได้จ่ายเน็ตหรือเปล่าอ่ะลูกค้าจ๋ากลับมาแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวกับหนูนะ
สัญญาณของเรากลับมาแล้ว ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตชายเน้นไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ต้นทุนต่อตัว สามสิบ บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโอ้โหต้นทุนคุ้มจริงๆคุ้มมากๆลูกค้าค่ะใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะจะรับกระสอบนี้ก็ได้รับกระสอบใหม่ก็มีนะคะลูกค้าจ๋ารับได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าลูกค้าค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วสามสิบนะคะกับวันที่หนึ่ง
พรุ่งนี้ ใช่ค่ะ
วันที่หนึ่งบางท่านก็หยุดยาวนะคะลูกค้าจ๋าบางท่านก็หยุดตั้งแต่วันนี้เนาะพี่นางเนาะ
ใช่แล้ว ค่ะ
หยุดวันนี้จนถึงวันจันทร์ก็มีนะคะลูกค้าคะแต่ว่าถ้าใครนะคะลูกค้าจะติดตามนะคะฝากติดตามเราด้วยนะคะวันที่หนึ่งเรามาเจอกันกับสินค้าราคาพิเศษหนึ่งพันสี่ร้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
บาททุกรายการทุกรายการทุกกระสอบนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะเราเจอกันในวันที่หนึ่งนะคะตั้งนาฬิกาปลุกรอเลยค่ะลูกค้าจ๋าอย่าให้เน็ตหมดนะคะอย่าให้แบตหมดนะคะห้ามตื่นสายค่ะลูกค้าจ๋าเพราะต้องมา เอฟ หน้าไลฟ์นะคะหนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
บาททุกกระสอบเกือบร้อยกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าวันที่หนึ่งเด้อลูกค้าจ๋าวันที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าโปรดีๆนะคะ สินค้าราคาเดียว หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็น สี่สิบห้า โล หนึ่งพันสี่ร้อย โล หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบห้า โล หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เป็นไปได้นะคะ
ใช่ ค่ะบางรายการนี่ราคาปกติแบบราคาเป็นหมื่นแล้วก็มาในราคาพันสี่เหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นรายการอะไรบ้างนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องติดตามนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่แบบว่าเคยแล้ว
ค่ะ
ราคาพันสี่เราเคยโปรไปช่วงหนึ่งในช่วงวาเลนไทน์นะคะลูกค้าจ๋าใครอยากมั่นใจอยากทราบว่าเอ๊ะจะโปรจริงหรือเปล่าหลอกให้เข้ามาดูหรือเปล่าหลอกให้กดไลค์กดแชร์หรือเปล่าลูกค้าขาเราเคยจัดไปรอบหนึ่งแล้วสำหรับโปร
ใช่ค่ะ ใช
หนึ่ง่พันสี่ร้อย
ค่ะ
บาทในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะลูกค้าจ๋าแล้วเรากลับมาอีกครั้งในวันแรงงานนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งในบุญพเวท มี บุญพระเวน
เดี๋ยวเอาอะไรเอาเอาแรงงานก่อน
เอารายงานก่อนนะ
เอาแรงงานก่อนอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวบุญพเวทแล้วมีบุญบั้งไฟเดือนหกอีก
รายงานก่อนนะ บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟเดือนหกนะ
โอ้ยเนาะโอฮะโอฮะโอบอก
อ่ะ
อ่ะ
ฝากด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับวันที่หนึ่งนี้นะคะ
ใช่ แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะเสื้อเชิ้ตชายเน้นไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบไซส์ใหญ่ๆนะ
เน้นไซส์ใหญ่
เหรอ
เน้นไซส์ใหญ่
เนี่ยเราแกงกันเองแล้วหนึ่ง
แกแค่นี้
แกงกันเองแล้วอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตชายนะคะเน้นไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ ได้ลูกค้าจะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนนะคะสามสิบ บาทค่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโลสามสิบบาทสำหรับต้นทุนต่อหนึ่งตัวนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องต้นทุนเราคำนวณให้คร่าวๆนะลูกค้าค่ะเราเน้นที่น้ำหนักนะคะสี่สิบห้ากิโลเราเน้นที่น้ำหนักสี่สิบห้ากิโลราคา
ค่ะ ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าราคา สามพันสี่ร้อย บาทได้ทั้งหมดนี้เลยได้ทั้งกองนี้เลยหรือใครชอบเป็นสายลุ้นสายเปิดนะคะลูกค้าค่ะเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งค่าขนส่งไม่แพงค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโลแปดสิบถึงสามร้อยบาทเสียงเริ่มเหินเหมือนกันนะหนู เริ่มเหินเหมือนกันเริ่มขึ้นเหมือนกันนะเสียงอ่ะแปดสิบถึงสามร้อยบาทค่ะลูกค้าจ๋าเราจะส่งกันทุกพื้นที่เลยนะคะ
เริ่มไปแล้ว ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะบัตรของเราเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะติดพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงจ้า
อ่ะพี่นางค่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะเดี๋ยวในส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าที่รับกระสอบนี้ไปลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะเอาไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสินค้าหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตชายเน้นไซส์ใหญ่นะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะสี่สิบห้าโล สามพันสี่ร้อย บาทค่ะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการสามสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ค่ะเว็บไซต์ ไอ จี จะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามถึงช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ